บึ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ ปล่อยเพิ่นจักแล่นไปแล้วเด้นี่เนาะ นี่เพิ่นยังยวมไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก้นต้นกันนะพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นตัวบึ้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยมันก็ฮ้องคือกันบ่ บึ้งบ่เนาะ เอิ้นโตอีหยังเนาะ โตบึ้งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องสังเกตเห็นบ่ ต้นไม้สามต้นนี่เนาะ ว่าเห็นโตอีหยังบ่เนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาป่า มื้อนี้มาตัดไม้ ตัดไม้เมือฮองหรือว่าซ่อมแซมห้างไว้ข้าวนะพี่น้องเนาะ ไว้เฟือง เพราะว่าเฮาสิเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวไว้หั่นเนาะ ย้านฝนฮำพี่น้องเอ้ย ตัดไม้เมือซ่อมแซมแน่ แล้วก็พาทั้งแม่อรุณเพิ่น แล้วก็ทั้งแม่อนุน แล้วก็ทั้งตู้แต้นเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะ มาหาหน่อไม้ พวกเพิ่นไปหาหน่อไม้เบิดแหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิหลงป่าหลงดอนไปทางใดเนาะ สะม้อยสะมี่อยู่ ตอนนี้ทางบ่าวเผยก็ตัดไม้ก็คือสิพอแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ <coughs> เอาเสียม บ่ได้แม่นขุดจิหล่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขุดบึ้ง ขุดบึ้งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นฮูบึ้งนะ นี่พี่น้องเนาะ ฮูบึ้ง บ่าวเผยง่ายมื้อใดกิน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิยังอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวทางบ่าวเผยสิขุดลงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา แล้วก็ทั้งบ่มีผู้เป็นมือกล้องให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิขุดลงเบิ่ง แล้วก็จะเอาเป็นมือช็อตเอาเนาะพี่น้องเนาะ ทางแม่รุ่นเพิ่นยังบ่มา ให้เพิ่นเป็นมือกล้องให้ก็ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ หั้นเด้ เห็นฮูเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ น้อง เดี๋ยวทางบ่าวเผยขุดให้เบิ่งเนาะ นี่แหละพี่น้อง ไม้ก็ได้ ตัดแล้วว่าเอาลงบ่ได้ คาเครือพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าคาเถาวัลย์นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตัดไม้อยู่หน้าโรงมื้อนี้ บางคู่บางคนก็คือเพิ่นเห็นเพิ่นเอาลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกมาออกว่ะเนาะ แต่ว่าทางบ่าวเผยยังบ่เห็นบ่มีพี่น้อง หาเลาะเบิ่งเบิดแล้ว บรรยากาศก็คือมิดอิ่มซิมพี่น้องเนาะ อยู่หน้าป่าหน้าดง ผู้ไม้ก็พักกองไว้ผู้ หลายๆ ลำเติบเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าโชคหมานแน่ได้พี่น้องเนาะ มาหาเอาไม้ก็ได้ทั้ง ได้ทั้งแลนพี่น้องเนาะ ไล่แลนโตหนึ่งมื้อนี้ เพราะว่าทางบ่าวบุญเผยขึ้นคอกเอา บ่ได้มาแต่โดน ทางแม่รุ่นเพิ่นเห็นแลนขึ้นต้นไม้เนาะ ผูกไว้พุ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเมือถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ทางบ่าวบุญเผยสิขอโตขุดเอาบึ้งซะก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้กะ <laughs> ขุดเลยถึงเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเบิ่ง เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นโตบึ้งอยู่บ่ อันนี้ เดี๋ยวซูมกล้องไปเบิ่งพี่น้อง ใกล้หลายกะมันภาพบ่อยากนิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เป็นตีนอยู่นี่บ่ ดำๆมานะพี่น้องเอ้ย เห็นโตเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวบุญเผยสินะ เอาขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ บึ้งๆพี่น้อง โตบักใหญ่ ก้นก็โตนโตนพวกไง บึ้งๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ปล่อยเพิ่นจักแล่นไปแล้วเด้นี่เนาะ นี่เพิ่นยังยวมไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ก้นโตนขนาดพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นโตบึ้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยมันก็ฮ้องคือกันบ่ บึ้งบ่เนาะ เอิ้นโตอีหยังเนาะ ทางต่างประเทศเพิ่นกะ แข้วเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พวกนี้ บึ้งๆ ก้นก็โตนโตนพี่น้องเอ้ย เป็นโตบึ้งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเผยสิจับเพิ่นเมือใส่ข้องเลยนี่ <coughs> ได้แล้วโตบึ้ง เดี๋ยวจะมาเบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งโตแลนมันเนาะ ที่ว่าบ่าวบุญเผยไล่นะพี่น้องเอ้ย ไป มา ตอนนี้กะย่างมาสิฮอดรถแล้วเนาะ ฮู้ว่าจะว่าหลุดไปแล้วจัก ว่าแต่แลนอยู่หั่น โอ้ เพิ่นอยากลงมาแล้วเนาะ รถไถมาจอดไว้ มันมีเถียงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เอารถไถมามื้อนี้ <coughs> รถไถมา หรือว่าวีโก้คอยาวเฮา โอ้ สวนมันเพิ่น นี่จะเป็นตัวบึ้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ต้นไม้สามต้นนี่เนาะ ว่าเห็นโตอีหยังบ่เนาะพี่น้อง เห็นโตหยังบ่ สามต้นนี่เนาะ ว่าต้นใดสิมีโตสัตว์ป่าบ่เนาะ โตแลนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่เปิดขึ้นคล้องเอาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นโตแลน ทางแม่รุ่นเพิ่นขุดจิหล่อเห็นแลนเนาะพี่น้อง แลนต้นไม้แหละ บ่เพิ่นคล้องเอา โตแลน โตแลนเนาะพี่น้อง ทางฝั่งลาวฮ้อง แต่ว่าไทยก็คือสิฮ้องแลนกันบ่เนาะ แต่ว่ามันอยู่ป่าเด้อ บ่แม่นตัวอิหยังตะกวบบ่พี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นฮ้องตะกวบหรือว่าตัวเหี้ยนี่แหละ ตัวเงินตัวทอง มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเนาะ มันคนละอย่างกันเนาะ เพราะว่าลายบ่คือกันเด้อ อันนี้สิเป็นแลน อยู่ต้นไม้เนาะ อยู่โกนเพิ่นนี่ บ่ลงน้ำได้เพิ่นนี่ เด้ ตอนเพิ่นสิเอาเมือเลี้ยงไว้พี่น้องเนาะ เอากะปู เอาจิหล่อ หรือว่าเอาอาหารให้เพิ่นกินเนาะ เลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ ยังบ่ใหญ่ มื้อนี้ก็ถือว่ามาป่า จักหน่อยก็เอาไม้ขึ้นรถก็เมือแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ของเครื่องเอามา ทั้งตุกน้ำมัน ทั้งของหน่อไม้ หากก็ได้ครึ่งกะต่า จิหล่อยังบ่ได้อยู่ ตอนนั้นก็เป็นกองอยู่เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็ฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดนาแล้วเนาะ ปาเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมง เกือบสิ 4 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอด พอดีว่าเอาไม้ลงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ไม้ลงแล้วพี่น้องเอ้ย มาซ่อมหางเฟือง หรือว่าเฮาจะเอาเข้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเถียงนี่มัน คางเถียงหักเนาะพี่น้องเนาะ หัก แล้วก็เซลงพี้แน่ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ที่ว่า แล้วสิมา ทางบ่าวเผยสิมาขุด ขุดแล้วดีดงัดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งัดเตะเสาไปเนาะ เตะเสาไปเพื่อให้มันตรง แล้วก็เฮาสิเปลี่ยนคางตัวนี้ ก็คือสิ เพราะว่าง่ายกว่าเฮาเพื่อซ่อมตัวนั้น ย้านฝนมันหยัง ตัวนี้คือสิดีกว่าเนาะ เพราะว่าเถียงเฮาก็มันยังดีอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ต่อเติมเปลี่ยนคางนี่กับเตะตีนเสาให้มันตรงนี่ก็ ตอกตะปูยึดแน่นๆ นี่ก็เมี้ยนเข้าได้เลย นี่จะเป็นนาท่งเทิง ลมมันเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ท่งก็ลมแฮงแน่ ยังบ่ทันมีข้าวสุกปานใดพี่น้องเอ้ย มีแต่ไฮ่ครึ่งหนึ่งนั่นเนาะ อันนี้จะเป็นฟืนเมือนึ่งข้าวแล้วก็ไว้เฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะพี่น้อง มาแกงหั้นแกงนี่แน่ เพราะว่าทางบ่าวเผยบ่ได้เฮ็ดถ่านเด้เนาะ เบิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดแต่ช่วงฝนตกดินๆ พุ้นเนาะ มีแต่หลังฟืนเอาบาด และฟังเบิ่งแล้วข้าวแล้วน้ำ พอได้สิไปเฮ็ดถ่านเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เพิ่นไว้ใช้จูฟืนจูไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เฮือนเนาะ จักเตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย เก็บกู้ข้าวเรียบร้อยก่อน แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดหาเฟืองซ่อมแปลงเถียงให้เรียบร้อยก่อน เอา โอเค สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยเนาะ มาฮอดจอดถึงไฮ่นาแล้วก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องลงเพียงส่ำนี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ พอแล้วก็ลืมแล่นบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ แล่นๆ ลืมเอามาแต่นาดงบ่จักนี่เนาะ ยังอยู่เนาะ ผูกลืมเนาะ ผูกไว้พุ้นเนาะ ทางแม่รุ่นเพิ่นก็ลงแว่ดินอยู่เถียงของแม่นุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้เพิ่นก็นี่เด้พี่น้อง ไล่อยู่ เพิ่นเฮ็ดแต่ถงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว ไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้ว ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย